ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และก็สิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาในการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบวันนี้นะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะทุกคนก็ตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีก็คือบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกานะครับ ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะทุกคนก็ตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็ถ้าไม่มีเวลาเลื่อนหรือว่า เป็นไปตามปกติก็คือจะเปิดบ่ายสามนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูเลยกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้นะครับและก็ต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ทุกคนหรือว่าเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับก็คือสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพราะว่ามันจะต้องการไปอัปเดตตัวแอปหรือว่าตัวเกมในส่วนของ App Store หรือ Play Store นั่นเองครับวันนี้ก็อย่าลืมเตรียมพื้นที่ให้พร้อมเลยกันนะครับเมื่อเกมเปิดจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับเหลือพื้นที่โทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าการอัปเดตวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับก็คือมีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยด้วยกันนะครับ ก็อาจจะมีการเปิด late หน่อยนะครับผมวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับ สำหรับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้ก็คือมีการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดตำนานฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็คือเป็นการแจกฟรีนะทุกคนสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับ ลีกครับทุกคนหรือว่า rank division ของเรานะครับวันนี้ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการจับคู่ให้เหมาะสมนะครับก็คือจับคู่ของแต่ละ rank แต่ละ division ให้เหมาะสมนั่นเองนะครับและต่อมาคือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการ ฝึกซ้อมทุกคนหรือว่าโหมดฝึกซ้อมนะครับก็หลังจากนี้นะครับจะใช้ทีมของเรานะครับเข้าไปในโหมดฝึกซ้อมได้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงพวก gameplay ต่างๆนะครับวันนี้ก็น่าจะมีการแก้ไขปรับปรุงและก็ปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเกี่ยวกับ gameplay การเล่นของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ และเรื่องต่อมาคือเกี่ยวกับเนี่ยทุกคนโหมดของ สาม วี สาม คนหรือว่า COOP PVP นะครับก็คาดว่าจะมีอีเวนต์ใหม่ๆเข้ามาให้เล่นนะครับสำหรับโหมดนี้อันนี้ก็ต้องรอดูเลยกันนะครับ และที่สำคัญก็คือการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าก็คือตัวเกมนะครับมีการแจกฟรีเป็นการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าแพ็คฟรีที่มาให้เปิดนะครับจะเป็นแพ็คของตำนานคนไหนนะครับหรือว่าเป็นแพ็คของ Epic คนไหนนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่า ตัวเกมนะครับจะให้เปิดฟรีแพ็คไหนนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองนะครับแล้วก็ต้องรอดูเลยกันนะครับว่าจะมี Special Login Bonus อันไหนเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตคร่าวๆของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับต่อมาเรามาเล่นทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคนบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะครับ เริ่มที่แพ็คของ Epic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Epic ปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ Italian League Midfielder นะครับวันนี้ก็จะยังไม่หมดอายุทุกคนหรือว่าจะหมดอายุอีกทีก็คือวันจันทร์หน้าเลยนะครับอันนี้ก็อยู่กับเราจนถึงวันจันทร์นั่นเองนะครับ และสำหรับตำนานแพ็คใหม่นะครับบอกได้เลยว่าคาดการณ์ยากมากๆทุกคนหรือว่าตัวเกมนะครับไม่มีการหลุดข้อมูลหรือว่าไม่มีการเปิดเผยข้อมูลมาเลยนะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานคนไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนเลยกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะเอาตำนานคนไหนหรือว่าจะเอา Epic รูปแบบไหนมาให้เราทำการได้เปิดตามล่ากันนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับอยากให้ตำนานคนไหนมาให้เปิดกันบ้างอยากล่าตำนานคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ตำนานคนนั้นมาให้เปิดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แพ็คต่อมาคือแพ็คของ Player of the Week นะครับก็แพ็คนี้ก็คือหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเกมเปิดมาก็จะไม่เจอแล้วนะครับสำหรับแพ็คนี้ และตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามาตามนี้เลยนะครับเป็นเงาของ Player of the Week การ์ดสีม่วงทุกคนเลยก็ Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับ ก็มีทั้ง ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกและก็การ์ดสีเขียวธรรมดานะครับ ก็เมื่อหาข้อมูลมานะครับก็คือมีมาประมาณนี้เลยนะครับเป็นจูดเบลลิงแฮมทุกคนและก็โทมิยาสุนะครับแต่บางสื่อก็บอกว่าน่าจะเป็นฟิลโฟเดนกับโทมิยาสุนะครับ และต่อมาการ์ดสีเขียวก็คือเป็นมาตินโอเดกาดกับวัตารุเอนโดนะครับทุกคนจะได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มกันที่สื่อแรกครับทุกคนอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับก็ในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดยโทนี่โครสและก็มาตินโอเดกาดนะครับสำหรับสื่อแรกหรือสื่อของต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์มาก็คือมีโอเดกาดครับทุกคนปโลดีบาล่านะครับ บาเรลล่าทุกคนเอนโซเฟอร์นันเดสโทนี่โกสนะครับฮูเลียนอันวาเรสคีเรนซิเปียอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างแล้วกันนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับ ก็นำทัพตัวจูดเบลลิงแฮมกันทุกคนเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเจ้าคานเซโลโทนี่โกสนะครับทุกคนฟิลโฟเดนนะครับบาเรล่ามาตินโอเดกาดครับทุกคนโทมิยาสุนะครับ ฮาคิมซีเยกทุกคนเจ้ามาริโอและก็ เบนมีนั่นเองนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับ แล้วก็ได้มีการหลุดข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วเกี่ยวกับนักเตะรูปแบบใหม่คนหรือว่า Showtime ที่มีพื้นหลังแบบใหม่นะครับบอกเลยว่าโคตรเดือดเลยนะครับสำหรับพื้นหลังแบบนี้แต่ถ้าดูจากเงานะครับก็น่าจะเป็นเคียซ่าทุกคนมูฮัมเหม็ดซาร่านะครับแล้วก็ซอนเฮืองมินนั่นเองนะครับอันนี้คือถ้าให้ดูจากเงาตามภาพนะครับ หรือทุกคนคิดว่าสามเงานี้นะครับเป็นเงาของใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์คาดเดาหรือว่าคอมเมนต์ทายกันเข้ามาดูด้วยกันนะครับว่าสามเงานี้นะครับเป็นเงาของใครกันบ้างนะครับ และในส่วนของแพ็คที่เหลือก็มีการหมดอายุมากมายเลยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก League Selection ต่างๆนะครับของบราซิลเอทวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น League Selection ของ ลีกา บี บี วี เอ นะครับวันนี้ก็สิ้นสุดแล้วหรือว่าหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ รวมไปถึงพวก Club Selection ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพูมาสทุกคนไทเกอร์นะครับวันนี้ก็สิ้นสุดแล้วเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคลับอเมริกาทุกคนกัวลาจาจารานะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงแพ็คที่น่าสนใจก็คือแพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยเทมดาวหรือเทมของ Non-Binding Contract นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Master Full Star นะทุกคนหรือว่าการคาดการณ์คร่าวๆของสื่อต่างประเทศสำหรับการ์ดที่มีมาให้แลกฟรีด้วยเทมดาวหรือเทมของ Non-Binding Contract นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเท่านั้นนะครับผมเพียงแค่หยิบยกมานำเสนอเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกรูปแบบก็คือนี่ทุกคน All Time Greats นะครับ ก็เป็นรูปภาพของทีมชาตินั้นคนนำทัพโดยมาควินยอตอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเช่นกันนะครับผมเพียงแค่หยิบยกมานำเสนอทุกคนได้รับชมกันเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คทั้งหมดที่หมดอายุไปแล้วก็สิ้นสุดลงสำหรับวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ เช่นเดียวกันกับพวก Player of the Month ของ J League และก็ Liga บี บี วี เอ นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีทางฝั่งของ พวก club pack ต่างๆทุกคนหรือว่าแพ็ค Full Team นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Barcelona Bayern Munich ครับทุกคน Manchester United นะครับ เอ ซี มิลาน Inter มิลานครับทุกคนแล้วก็ Arsenal นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับคนยกเว้นแพ็คของ Lionel Messi เท่านั้นนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีแพ็ค Full Team รูปแบบไหนเข้ามาแทนที่บ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกแพ็คต่างๆที่หมดอายุไปทุกคนแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับการต่อสัญญานักเตะนะครับผมเองก็ได้ทำการอัปเดตไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวเกมนะครับหลังจากการอัปเดตเวอร์ชัน สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับทุกคนเราสามารถต่อสัญญานักเตะได้ด้วยเงิน จี พี นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทุกคนการต่อสัญญานักเตะนะครับมันต้องใช้เพียงแค่ไอเทมต่อสัญญาเท่านั้นใช่ไหมครับมีทั้งการต่อสัญญาแบบ หนึ่งร้อยวันทุกคนแล้วก็การต่อสัญญาแบบสั้นๆสิบวันนะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ และหลังจากนี้นะครับทุกคนก็ใครที่อยากต่อสัญญานักเตะนะครับบอกเลยว่าสามารถใช้เงิน จี พี ต่อสัญญาได้นั่นเองนะครับ ก็จากที่มันเปลี่ยนเป็นหกสิบวันกับสิบวันใช่ไหมครับก็รอบนี้นะครับสามารถใช้เงิน จี พี ได้นั่นเองนะครับ บอกเลยเลยว่าพวก Legendary นะครับจะฟื้นคืนชีพทั้งหมดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เก็บไว้นะครับพวก Legendary นะครับ และต่อมาในฝั่งของ eFootball Point นะครับวันนี้ก็น่าจะมีพวกตำนานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมให้แลกฟรีกันเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ปัจจุบันนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับตำนานที่มีมาให้แลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูเลยกันนะครับว่าจะมี Legendary คนไหนที่ถูกเพิ่มเข้ามาให้แลกฟรีกันบ้างนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยกันนะครับเรามาดูทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้กันบ้างเลยกันนะครับก็บอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกือบยกแผงเลยนะครับสำหรับพวกอีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็คือ หายไปทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวเท่านั้นนะครับก็คืออีเวนต์ของอิตาเลียนคลับที่เป็นรูปภาพของ เอ ซี มิลานนะครับอันนี้คือจะอยู่กับเรานะครับแล้วก็พวกอีเวนต์ที่เหลือก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดทุกอีเวนต์เลยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพวกอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆที่หมดอายุไปนะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือทางฝั่งของเกี่ยวกับวันครบรอบของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ก็อย่างที่ทราบนี้นะครับว่า เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนเป็น partner หลักของตัวเกมอยู่แล้วนะครับก็เป็นวันครบรอบเนี่ยทุกคน เอฟ ซี บาร์เซโลนา Anniversary หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Year ทุกคนก็น่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมกันอีกเช่นเคยนะครับ รวมไปถึง Carnival แคมเปญทุกคนก็มีการแจกตำนานฟรีหรือว่า Legendary ฟรีกันเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการแจกทองฟรีเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยทองนะครับ และต่อมาเกี่ยวกับการแจกฟรี ห้าพัน eFootball Point หรือว่าแจกตำนานฟรีของ Legendary นะครับวันนี้ก็น่าจะมีเข้ามาเพิ่มเติมมาอีกเช่นเคยนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของ Match Pass นะครับวันนี้ก็จะมีการรีเซ็ตและก็มีการแจกของรางวัลใหม่ๆกันเพิ่มเติมอีกเช่นเคยนะครับ และปิดท้ายด้วยทางฝั่งของ Leo Meter นะครับวันนี้ก็ปัจจุบันนะครับ สกอร์ทุกคนหรือว่าประตูที่ยิงรวมกันนะครับล่าสุดอยู่ที่สี่ร้อยกว่าล้านแล้วทุกคนก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับใกล้จะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบทองแล้วนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.